สวัสดีครับ ขอนำผู้ชมมารับชมแบบจำลองเกมฟุตบอลยูโร 2024 ที่ประเทศเยอรมนีครับ รอบ 8 ทีมสุดท้ายครับ สเปนจะพบกับทางด้านเยอรมนีครับ ในส่วนเกมการบรรยายในค่ำคืนนี้อยู่กับผมปิยพงศ์สงฆ์รับหน้าที่บรรยายผ่าน fc24 รูปแบบแมตช์จำลองเกมการแข่งขันผ่านระบบ AI นะครับสำหรับคู่ 8 ทีมสุดท้ายสเปนกับเยอรมนีแข่งขันจริงวันศุกร์ที่ 5 กรกฎาคม ตามเวลาประเทศไทย 5 ทุ่มตรงครับ สามารถติดตามรับชมการถ่ายทอดสดได้ทางทูพีเมฟุตบอล 3 แล้วก็ PPTV HD ช่อง 36 ยิงสดให้แฟนๆชาวไทยได้รับชมกันครับ เกมเริ่มแล้วครับ รอบ 8 ทีมสุดท้ายครับ สเปนกับเยอรมนีเจ้าภาพครับ สเปนจากซ้ายไปขวาครับ บอลอยู่ที่อัลวาโร โมราต้าให้กับกาวีออกขวามา เฟอร์รานตอเรสโอ้โหยามาวันนี้ไม่ได้ลงครับ FC24 จัดเป็นออโต้แป๊บเมโรโน่โอ้โหนอยเออร์ครับ เสาแรกยัง ทุบออกไปก่อนครับ เป็นลูกเตะมุมของทางด้านสเปนครับ จังหวะบุกชุดแรกของสเปนครับ ตั้งแต่ 3 นาทีครับ โอ้โห เอาครับ จังหวะเตะมุมของสเปน ที่มุมธงมีเพื่อนใกล้ๆที่เฟอร์รานตอเรสโยกตัดเข้าในมาตรงกลาง แล้วเป็นตรงกลางของกาวีใส่ลูกนี้โอ้โหบอลไม่ตรงกรอบครับ โอ้โห ยิงน้ำหนักไม่ดีครับกาวี ดูครับจังหวะภาพช้าครับบอลติดบล็อกของเจ้ามาโมซิล่าครับ โอ้โห มองมุมไกลเหมือนจะไม่มีอะไรครับ เอาครับ เตะมุมต่อเนื่องครั้งที่ 2 ของสเปนครับ ตัดเข้ามาแล้วก็เป็นฟรานตอเลสครับมงลูกนี้มีฉลับไหม โอ้โห ผู้จัดการทีมบอกว่าน่าจะมี action โดยการฉลับหรือเปล่า นี่ครับ เอาครับ ไม่โดนใครก็มงโดนไหลออกเองครับ ทางด้านเยอรมนีครับ ตั้งเตะมาโดยนอยเออร์ให้กับมิเทลเลสเตต ตัดเข้าไปตรงกลางครับ ให้ซ้ายมาที่ฟอเรนเวียสจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับ แชมป์บุนเดสลีกาปีล่าสุดด้วยการไม่แพ้ทีมใดครับไร้พ่ายของ ลูกทีมชาเบียลองโซครับ มิเทลเลสเตตตักซ้ายมากุรกันฟอเรนเวียส ตรงกลางมีกุรกันเติมครับให้กุรกันออกขวามาที่มูสลาติดบล็อกลาปอตครับเอามูสลาได้อยู่ลาปอตทิ้งไปก่อนข้างหน้าครับ ยังเก็บได้ที่ฟรานโตเลสให้กับกาวีแทงทะลุมาให้กับโมราต้าออกขวาเฟอร์รานตอเลส ให้กับโมราต้าขวาอีกทีเฟอร์รานตอเลส ตรงไหนดีครับไอตรงกลางมาที่เมเรโนติดบล็อกรูดิเกอร์ครับโอ้โหมงทิ้งมาข้างหน้าครับเก็บได้โดยคาวาคาวให้กับโรดี้ตรงกลางครับ โรดี้ฝืนไปหลบไป3เอ้าโรดี้ไหลมาเป็นกาวี่โอ้โหนอยเออร์เซฟกับลูกนี้โอ้ ยังไม่ได้ครับสเปนประตูขึ้นนำครับเอาสวนกลับของเยอรมันโดยมูสล่าครับ มูสล่าโยกแล้วก็หูต้องตั้งกันใหม่ที่อันดิส จามาลมูสล่าครับ ลุยฝืนมาคนเดียวมูสล่าให้สวยที่กุรกันขวามีซ้ายมีกุรกันเลือกตัดเข้าในมากรอบเขตโทษกุรกันดิดลูกนี้เบาๆครับโอ้โหเหนือชั้นครับ กัปตันทีมของเยอรมนีโดยกุรกันครับโอ้โหชิปเหนืออุนไนซิมอนครับ โอ้โหเป็นแฟนเยอรมนีครับ ดีใจเฮครับดูครับจังหวะตัดเข้ามาโอ้โห ดึงผู้เล่นของสเปนครับกองหลังนั้น ลาปอตหลงไปเลยครับแล้วก็ตักเหนือโอ้โหอุนไนซิมอนนิดเดียวครับบอลค่อยๆ เด้งเข้าประตูอย่างสวยงามครับอีกคายกุรกันนาทีที่19ครับช่วยให้เยอรมนีขึ้นนำสเปนครับ 1-0 เอาครับเจ้าภาพขึ้นนำนะครับ หากคู่นี้ทีมไหนชนะครับจะเข้าไปเจอคู่ระหว่างโปรตุเกสกับฝรั่งเศสครับรอบ4ทีมสุดท้ายครับ จังหวะเข้าหนักของอันดิสมากครับโอ้โห ผู้ตัดสินยังใจดีครับ ดูครับ ไปหวดเมเรโน่ครับ ยังไม่มีใบเหลืองครับ ฟรีคิกของสเปนโคย โอยาสบาวครับ สำหรับวันนี้หากจับตัวผิดครับผมไม่ได้จัดเลยครับ auto run ไปตาม AI 24 เลยนะครับ ไม่มียามาครับโอ้เด็ก 16 ของทางด้านสเปนกำลังฮอตในช่วงนี้ครับ มี2 แอสซิสต์โอ้โห บอลของเยอรมันโดยฮาเวสให้มิเทลสตัด ฮาเวสอีกครั้งครับ มองหาเพื่อนพยายามจะให้กับกุรกันครับมันติดอยู่กาวีให้กับโบราต้าทางซ้ายมีเติมครับ โรดี้กับเมเรโนทางซ้ายมีไม่ผ่านอันดิส จาเมามูซิล่าครับสองคนรุมเอามีความเร็วครับมูซิล่าเข้ากรอบเขตโทษจามามูซิล่าเอายิงเสาแรกติดบล็อก ติดเซฟของทางด้านอูไนซิมอนครับแล้วลาปอตทิ้งมาครับโอ้โหบอลมันติดซ้ายเป็นลูกเตะมุมของเยอรมนีครับ เอาครับโทนี่โครสนำบอลมาวางที่มุมธงครับ โทนี่โครสครับสั่งเพื่อนร่วมทีมครับให้เข้าไปข้างในครับ จะเล่นสูตรไหนครับมีกุรกันครับอยู่ใกล้ครับอ้าวครับเล่นสั้นกุรกันโยกมาให้ตรงกลางมาที่ฟอเรียนเวียส คิมิสอันดิสกดขวาติดบล็อกลาป๊อตครับ คาวาคาวครับเก็บบอลได้ เอาอันดิสไลด์ตรงนี้ก็ยังเป็นบอลของสเปนอยู่โดยโรดี้ให้กับโมราต้าครับ ไปขึ้นหน้าไม่ได้ก็ต้องรอกันก่อนครับกิลมาโด โอ้ยแหวก 2-3 นะครับเอาให้สวยที่เมเรโนครับตัดเข้ามาโอ้โห ผู้ตัดสินจะมุมมองแบบไหนครับใบเหลืองเนี่ยต้องมีครับ โอ้โหช้าใบแดงนี่แหละครับ อย่างที่ผมเรียนไปครับ อยู่ที่โอ้โหจริงๆอะตัวสุดท้ายครับ เสียหายครับ โอ้โหเราไปเข้าครับตัวสุดท้ายก็ ไม่ต้องมี VAR ครับ โอ้โห10 คนของเยอรมนีครับ ตั้งแต่32 นาทีครับ สกอร์นำ 1-0 ครับ33 นาทีครับแต่ผู้เล่นน้อยกว่าครับเอาครับฟรีคิกระยะหวังผลโดยโอยาสบาวครับ โอ้โหชาครับ เสียหายครับ red card เลยครับ <laughs> ใบแดงเอาปันฟรีคิกของโอ้โหยังไม่ได้ครับอันดิสมงขึ้นหน้ามา กาวีเก็บได้ที่เมเรโนออกซ้ายไปที่โอยาสบาวครับ โอยาสบาวไม่ผ่านอันดิส ยังคล้องแล้วก็บอลมัน ล้นออกเป็นลูกเตะมุมของสเปนครับเอาครับแฟนๆของสเปนครับที่เยอรมนีครับ เดี๋ยวดูสนามกันเป็นสนามอะไรครับ MSPA Arena ครับ คงไม่เปลี่ยนแปลงครับตามนี้เลยครับ <laughs> วันจริงวันที่ 5 กรกฎาคมวันศุกร์ของประเทศไทย 5 ทุ่มตรงครับ คู่ 8 ทีมสุดท้ายครับเจ้าภาพสเปนขออภัยครับเป็นเยอรมนีกับสเปนครับ เจอกันมา 4 ครั้งหลังสุดนี่สเปนนะครับ ยังไม่แพ้เยอรมันครับเฟอร์รันตอเรสซัดลูกนี้ด้วยซ้ายครับแม่นอยเออร์ครับ ปัดออกไปก่อนครับโอ้โหสะใจครับ โอ้โหจังหวะของเฟอร์รันตอเรสครับ ยิงเสาแรกครับ บอลมันหนักมากก็ต้องทุบไปก่อนครับนอยเออร์ เอาครับช่วงนี้เป็นนาทีของสเปนครับจากผู้เล่นที่มากกว่าครับ ได้ขึ้นหรือเปล่ามิลเทลสแตทมงทิ้งมาก็เป็นบอลของสเปนอยู่ครับกาวี เฟอร์นันตอเรส กาวีออกซ้ายไปโอยาสบาวกับกาวีครับกาวีตัดเข้าในมากาวีซัดด้วยขวาโอ้โหบอลไม่ตรงกรอบครับ เซ็งครับเฟอร์รันตอเรส ขอไปครับเป็นกาวีครับ กาวีแท้ๆบอกเฟอร์รันตอเรสครับ <laughs> หากวันนี้เพจถูกประกันได้ก็ขอให้ผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับรับชมเพื่อความสนุกสนานบันเทิงก่อนเกมการแข่งขันจริงนะครับ ดึงช้าครับเจ้าภาพเยอรมนีครับ ตั้งเตะจากปากประตูโดยมาริโอนอยเออร์ครับ เลนสั้นอันดิส โทนี่โครส อันดิสให้ซ้ายมาที่มิเทลสเตด ตรงกลางกุรกันออกซ้ายไปสวยครับอ้าวมีเพื่อนเติมตรงกลางครับมิเทลสเตด ใช้ความเร็วครับ กินพื้นที่ไปเลยครับมิเชลโอ้โหโดนสไลด์แหมกุรกันให้กับฮาเวตตัดเข้ามาตรงกลางแล้วเป็นมูซิล่าโอ้โห ไม่ได้ครับลูกนี้ ชอมามูซิล่าครับ โอ้โหยิงจ่อๆด้วยซ้ายแต่บอลมันไม่ได้หนีมืออุนายซิมอนมากมายครับเอาครับ ทดเจ็บ2นาทีครับ ผู้เล่นน้อยกว่า10คนของเยอรมนีโดยโคลสให้กับกุรกันครับเอาพามาได้สวยครับกุรกันตรงกลางมาที่ฮาเวสเข้าขวา ไม่ยิงเป็นเบียสแล้วอุนายซิมอนเซฟครับโอ้โห ยังไม่ได้ครับกุศิน2นาทีครบแล้วก็เรียบร้อยครับ เยอรมนีครับเจ้าภาพครับนำ 1-0 จากอิคายกุรุกันครับโอ้โหแล้วก็โดนใบแดงของโจนาธานทานาทีที่33ครับ10คนของเยอรมนีครับยังต้านไหวในครึ่งแรกครับด้วยสกอร์นำ 1-0 จากกุรุกันนาทีที่19ครับ สเปน0เยอรมัน1ครับเดี๋ยวพักกันสักครู่กลับมาชมเกมรอบ8ทีมสุดท้ายฟุตบอลยูโรที่ประเทศเยอรมนี ขอนำผู้ชมกลับมารับชมฟุตบอลยูโร 2024 รอบ8ทีมสุดท้ายกันต่อครับสเปนกับเยอรมนีครับครึ่งแรกครับมี2เหตุการณ์ครับ1เหตุการณ์ก็คืออีกคายกุรกันครับทำประตูให้เยอรมนีขึ้นนำสเปน 1-0 ครับต่อมานาทีที่33ครับ โจนาธานชาของเยอรมนีครับโดนใบแดงครับเราเหลือ10คนของเยอรมนีครับกับครึ่งหลัง45นาทีสุดท้ายหากคู่นี้ชนะนะครับใครชนะสเปนหรือเยอรมนีครับจะไปพบคู่ระหว่างทางด้านฝรั่งเศสกับโปรตุเกสนะครับเป็นคู่วันถัดไปวันเสาร์นะครับ มาดูเกมกันต่อครับโรดี้ออกซ้ายมาที่กิลโมโดครับ ปาดขึ้นหน้าโอ้โหแล้วพื้นที่ว่าง11คนของสเปนครับโมราต้ามีให้เป็นเมเรโนโอ้โห ไม่ได้ครับจังหวะนี้ นอยเออร์ครับ super save ครับทำงานบ่อยครับช่วงนี้ โอ้โหแล้วยิงเลือกเสาแรกของเมเรโนครับไม่ได้ห่างมือครับนอยเออร์ก็ทุบไปก่อนนะครับด้วยความเร็วและแรงของฟุตบอลครับ ในมุมของสเปนโดยโอยาสบาวครับมีตอเรสหรือเปล่าครับเนี่ยเป็นกิลโมโดครับขออภัยครับกิลโมโดตัดเข้าไปตรงกลางโอ้โหบอลมันล้นครับ ฮาเวสหวดทิ้งขึ้นหน้ามาก็ไม่สนใจใครครับ ฟอรันตอเรส ต้องมีประตูก่อนครับแล้วเป็นโมราต้าย้อนมาที่ตอเรส เฟอรันตอเรสใส่ด้วยขวานี้บอล <laughs> มันสายครับนอยเออร์ก็ทุบออกหลังไปก่อนเป็นลูกเตะมุมอีกครั้งของสเปนครับ จังหวะภาพช้าของเฟอรันตอเรสครับ คิดอะไรไม่ออกบอกตอเรสใส่ลูกนี้เสาแรกครับ บอลไม่หนีมือของ มาเดลนอยเออร์ครับ สำหรับครึ่งหลังยังไม่มีการเปลี่ยนรายชื่อผู้เล่นสำรองครับทั้งเยอรมนีแล้วก็สเปนนะครับ เตะมุมของสเปนครับโอยาซาบาว มาที่กิลโมโดครับเข้าซ้าย กิลโมโดเข้าในมาที่โมราต้าโอ้โหชนคานโอ้โหซ้ำอีกทีไม่ได้ครับนอยเออร์โอ้โห โอ้โหจังหวะตีเสมอของสเปนครับโดยทางด้านโมราต้าครับบอลชนคานซ้ำอีกทีนอยเออร์ซับเซฟครับโอ้โห เหลือจะเชื่อนะครับถ้าเกมจบตรงนี้ครับโอ้โห Man of the Match ของเกมไม่น่าจะเป็นใครไปได้นอกจากนอยเออร์นี่ครับ เอาครับเล่นสั้นใหม่ครับกิลมาโด เข้ามาในกรอบเขตโทษกิลมาโดให้กับตอเรสสกิดมาเมเรโนย้อนมาที่โรดี้ตอเรสกับโรดี้ทางขวากาวีมีเพื่อนเติมโอ้ย้อนมาที่ราปอตนะครับ ลาปอตฟรานตอเรส โรดี้ โหเป็นการครองบอลโอ้โหเกือบจะ 100% เลยครับทางด้านสเปนครับนี่นะครับเอายาสบาวบอลเหินข้ามคานครับ1ชั่วโมง1นาที37วินะครับเยอรมันเจ้าภาพยังขึ้นนำ 1-0 ครับจากครึ่งแรกของอีไคกุกันครับออโมครับมาแทนโอยาสบาวครับของสเปน มีการขยับตัวผู้เล่นสำรองครับสเปน ส่วนทางด้านเยอรมันนี่ครับยังไม่เปลี่ยนครับ10คนยังแรงดีอยู่ครับเจ้าภาพ อันโตนิโอโรดิเกอร์ครับต้องพาบอลมาเองครับโอ้โห เหนื่อยหน่อยครับโรดิเกอร์เอาไปเสียบอลให้โอโมครับโอโมให้ตรงกลางว่างเลยครับเมเรโนโอ้โหอันดีช่วยทีมไม่ได้ครับ โอ้ไม่งั้นยุ่งเหงาสวนเร็วของเยอรมนีโดยฮาเวต ออกซ้ายไปที่จามามูซาร่าครับทางซ้ายไป มิเทเลสตัด กลับคืนมาตรงกลางที่ไคลฮาเวต มาที่กุรกัน โทนี่ครอส มูซล่า 3-4 คนตรงนั้นไปกองกันทางซ้ายครับโอ้โหโทนี่ครอสช่วยกันรุมครับจามามูซล่าเข้ามาในกรอบแล้วก็ดีดตอกส้นมาที่ฮาเวสโทนี่โค้ดเข้าขวายิงไม่ถนัดหาเหลี่ยมไม่ได้ ไม่เหลี่ยมไม่ได้ก็โดนสกิดออกมาครับรับบอลให้กับโบราต้า ขาวขาว เฟอร์รานตอเรสชิปมาข้างหน้าพยายามจะให้เพื่อนครับโดนบล็อกครับ อันดิส จามามูซิล่าครับ มูซิล่าเรื้อยรอเพื่อนแล้วก็ย้อนมาที่มิดเทเลสเตด อ้าวขาวขาวดักลายครับพยายามจะแตะนี่แล้วไปครับมิดเทเลสเตด เรนอร์แมนครับโรดี้ เลี้ยงกินโทนี่โคสมาให้โมราต้ากับโรดี้ครั้งครับ75 นาทีครับ15 นาทีสุดท้ายของโมราต้าสับขาหลอกซัดลูกนี้ติดบล็อกอยู่ลูกเตะมุมของสเปนครับโอ้โห จะเปลี่ยนทางด้านเยอรมนีบ้างครับรอมเอารอมออกรอมเข้าครับเป็นมิเทลสเตดครับโอ้เติมเกมซ้ายจน หมดแรงครับ เอารอมเข้าบ้างครับ สั้นโอโมกับกาวีโอ้โหแตะหนีได้สวยเปิดเข้ามาได้ขึ้นเราก็ยังไงก็โอ้โหรวมโอ้โห เปลี่ยนตัวมาได้ผลครับโอ้โหช่วยให้เยอรมันรอดจากการเสียประตูตีเสมอครับ เอาครับเยอรมนีฮาเวสกุลกันขวามีมาที่ฮาเวตครับมีข้างหน้ามูสล่าฮาเวตยังไม่ให้ ฮาเวตมาที่กุลกันกุลกันขวาลูกนี้โอ้โหนายซิมอนครับ ยังไม่เมอครับ โอ้โหถ้านำ 2-0 นี่เสียหายครับ แล้วก็เหลือเวลาอีก10นาทีสุดท้ายครับ เอาครับเยอรมันเร่งบ้างครับ ฟลอเรียนเวียสเข้ามาข้างในครับเวียสตอกส้นมาเอาลาปอตกึกกักยังไงลาปอต เลี้ยงมาแล้วก็ให้เพื่อนทางขวาว่างนะครับเป็นกาวีไปหน้าไม่ได้โอ้โห พยายามจะฝืนดิดแต่อ้อมตัวครับเวียสให้ซ้ายมาสวยครับรอม มาทางซ้ายรอมตัดเข้าไปอ้าวเป็นลูกเตะมุมของทางด้านเยอรมนีบ้างครับ เอาครับเปลี่ยนตัวของนิโก้วิลเลียมครับแทนฟรันตอเรสโถ นิโก้วิลเลียมก็ทำประตูในเกมรอบ 16 ทีมสุดท้ายด้วยนะครับโอ้ เอาครับบอลของเยอรมนีโดยโคลสแล้วก็ฟาดคนกุรกันซามิกันดิสเรียบร้อยโอ้โห เดี๋ยวต้องมีภาพช้าครับด้วยจังหวะไหนของอันดิสเนี่ยครับ10 คนของเยอรมนีครับขึ้นนำสเปนต้องหูฟาด บอลไปโดนทางด้านโรดี้ครับเข้าประตูตัวเองครับ อันดิสยิงมาติดบล็อกโอ้โห โชคร้ายจริงๆครับ โรดี้ครับโอ้โหเป็น own goal นะครับโรดี้นาทีที่85ครับ เยอรมนีขึ้นนำ 2-0 จาก own goal ของโรดี้ครับเอาฮาเวตได้หลุดเดียวปิดกล่องเปล่าฮาเวตเข้าสายดีดโอ้โหเรียบร้อยครับ ใครฮาเวตครับ ซัดด้วยสายลูกนี้ให้เยอรมนีครับเจ้าภาพ นำ 3-0 ด้วยผู้เล่น10 คนครับเหลือจะเชื่อครับโอ้ทำไม่ได้ครับของสเปนครับโอ้โห สไลด์ไม่อยู่ครับ ดีดซ้ายโอ้โห ตรงกลางครับเกือบจะเป็นจุดโทษนะครับตรงนี้ครับเนี่ยครับเกือบนิดเดียวครับ เลือกยิงของฮาเวสเหลือเกินจริงๆครับไคฮาเวส เอาแล้ว โอ้โหสเปนช็อกเลยครับ ของจริงครับไม่แน่ไม่นอนครับ ไม่น่าจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าครับเกมจริงวันที่5กรกฎาคมครับ5ทุ่มครับ ทูพรีเมียร์ฟุตบอล3แล้วก็ PPTV HD 36ครับ โรดี้ออกทางขวาไปครับคาวาคาวจะมีใครแตกหรือเปล่านิโก้วิลเลียมครับ แต่แล้วไปไม่ได้ครับนอยเออร์โอ้โหแล้วต้องชมคนนี้เนี่ยครับมาริโอนอยเออร์ครับ ช่วยทีมไว้ได้เยอะครับ พอไม่เสียปั๊บเนี่ยครับกำลังใจก็มาทันทีครับ3 นาทีครับของเยอรมนีครับจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศครับก็ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลานะครับนี่ครับได้ประตูขึ้นนำจากทางด้านอีคายโกดกันครับ 1-0 และเหตุการณ์สำคัญก็คือนะครับ โจนาธานทาครับไปสไลด์กองหน้าของสเปนโดนใบแดงครับนาทีที่ 33 ของครึ่งแรกครับแต่เหตุมันจะบันดลอะไรขนาดนั้นครับครึ่งหลังครับสเปนบุกอย่างหนักแต่ไม่ได้ประตูครับได้ลูกเซฟของนอยเออร์ซะส่วนใหญ่ครับก่อนที่จะโรดี้ครับทำเข้าประตูตัวเองนาทีที่ 85 แล้วก็ปิดท้ายจากคลายฮาเวต 3-0 ครับเยอรมันผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศครับรอผู้พบระหว่างทางด้านโปรตุเกสกับฝรั่งเศสนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับผิดถูกประการใดขออภัยผมมากๆนะครับผิดเยอะเหลือเกินจริงๆบอลมันเร็วเหลือเกินครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ